สวัสดีผมอยู่กับ enjoy jeffy นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ผัด <laughs> เรามาอยู่ที่ผัดไทยครับผมอยู่ที่วัดไชโยนะ ตอนนี้เราก็ตามหาร้านที่มีผัดไทยนะผม ตอนนี้เรามาเจอแล้วหนึ่งร้าน อยู่ในวัดไชโยเลยนะ ผมย้ำก่อนว่าเป็นผัดไทยที่อยู่ในวัดไชโยที่จะอยู่ข้างในโดมนะผม ในวัดไชโยจะเป็นโดมนะ ร้านผัดไทยเนี่ยอยู่ในวัดเลยในไชโยนะผม ตอนนี้เรามาแล้วผมคือผมเคยมากินหลายรอบแล้วนะ แต่ยังไม่มีโอกาสมาถ่าย วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายแล้วนะผม ก็คือว่าร้านเนี่ยเขาให้เยอะแล้วก็อร่อยด้วยและที่สำคัญเลยนี่ครับผม อันนี้คือเมนูผัดไทยกุ้งสดครับ นี่ครับผมผัดไทยกุ้งสดนี่เห็นไหมครับ เขาจะมีทั้งผัดไทยหมูกรอบอะไรด้วยนะ แต่เสียงกงกังกงกังต้องขออภัยด้วยกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้ที่วัดไชโยนะกำลังอยู่ในเขตก่อสร้างนิดหน่อย และนี่เลยที่สำคัญเลยครับ คือผมไปกินมาหลายร้านแล้วนะกับผัดไทยเนี่ย คือเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยเจอแล้วที่จะมีเสิร์ฟแบบ ถั่วงอกผักมะม่วง แบบแล้วก็กะหล่ำปีเงี้ยไม่ค่อยมีที่ไหนเขาเสิร์ฟกันแล้วนะ ผมบอกเลยว่า แต่ที่นี่มีเสิร์ฟแบบเต็มที่ครับผมนี่ครับ ผัดไทยและพร้อมจานผักด้วยครับผมนี่ แล้วก็ที่พิเศษเลยนะ ผมสั่งเพิ่มมาอีกอันเกาเหลาเนื้อครับนี่ครับ มาเป็นพวกถ้วยยักษ์ขนาดนี้เลยนะแบบถ้วยใหญ่ๆโตๆเก้กๆเลยนะนี่ นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวนี่ครับ โคตรเยอะครับใช้คำว่าโคตรเยอะเลยนะนี่ครับ เน้นๆเลยนะนี่ครับนี่ และผัดไทยก็เนี่ยสีน่ากินมากเลยครับผมนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผัดไทยเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนครับผมกับ ผัดไทยไชโยกุ้งสดในวัดไชโยอยู่ในโดมนะครับผม นี่ครับผม ผัดไทยวัดไชโยนะครับนี่ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าผัดไทยร้านนี้อยู่ในวัดนะเดี๋ยวจะตามมากันผิด ผัดไทยวัดไชโยเส้นเหนียวนุ่มคือใช้ได้เลยครับผม เนี่ยดูสีซะก่อน โคตรอร่อยแล้วให้โคตรเยอะผมบอกเลยราคาไม่แพงด้วยนะ แล้วมีกุ้งด้วยครับเขาจะมีทั้งผัดไทยหมูกรอบไข่เยี่ยวม้าในมือครบเลยกุ้งก็มีมาหมด แล้วที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนชอบกินผักนี่ครับ มันจะมีตอนนี้มันหายากอะผัดไทยที่จะเสิร์ฟผักแบบเนี้ยเต็มจานอะโคตรหายากเลยผมบอกตรงหากินไม่ค่อยได้แล้วไปบางทีนะ ได้ผัดไทยแต่ไม่มีผักให้สักนิด มันไม่สะใจครับผมกับคำว่าผัดไทย น่าเป็นไงอร่อยไหม
อร่อย ผมเป็นปกติผมจะไม่ชอบกินผัดไทยครับ แต่รสชาตินี้ถือว่าโอเคเลยสำหรับผม
แล้วเขายังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ พวกแบบหมูน้ำตกเย็นตาโฟอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราขอหยิบเกาเหลาเนื้อเปื่อยมาให้ดูเลย
ต้องเน้นเนื้อ
ใช่ว่าถ้วยหนึ่งเนี่ยสั่งเกาเหลามาถ้วยหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มาถ้วยกระหยุ่มกระหยิบนะเนี่ย ถ้วยเท่าฝาบ้านอะ <laughs> ถ้วยโคตรใหญ่อะครับผมนี่ครับถ้วยโคตรใหญ่ไหนลองสิว่าจะเนื้อเปื่อยขนาดไหน เป็นไง
เคี้ยวแค่นิดเดียวก็ละลาย
ตุ๋นก็เต็มที่ครับผม
ลองเลย
ตรงนี้ช้อนสักอันดิ ต้องลองซะแล้วเห็นตั้มซัดไปเมื่อกี้นี้
มีแต่ตะเกียบ
โอ้โหแต่ตะเกียบตายแล้ว เดี๋ยวหาช้อนก่อนนี่ผมขอลองก่อนเลยตะเกียบเลยดีกว่า เมื่อกี้ตั้มบอกแค่นิดเดียวก็ละลาย เฮ้ยเละเลยแบบคือเนื้อโคตรเปื่อย แล้วกลิ่นน้ำซุปโคตรหอมเลยครับผมเปื่อยจริงของจริงเนื้อเปื่อยถือว่าสุดยอด และนี่ตากล้องน้องรถผมวันนี้จัดนี่มาครับผม หอยทอดนี่เดี๋ยวมาดูหอยทอดกัน นี่ใส่เสียงเพลงนี้ปุ๊บ เป็นไงผมกับหอยทอดผัดไทยไชโย
บอกได้คำเดียวเลยครับว่ากรอบ อร่อย
มาเป็นแพสวยมากเลยครับผม เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยครับผมกับนี่ครับเดี๋ยวผมไม่เห็นที่ร้านก่อนนะนี่ครับผม ที่ร้านผัดไทยหน้าตาหน้าร้านจะเป็นแบบนี้นะผมกับผัดไทยไชโยกุ้งสดชนะเลิศด้วยความอร่อยนี่อยู่ในวัดนะครับผมนี่อยู่ในวัดนะในโดมนะผมอยู่ในวัดเลยมีเมนูมากมายให้เลือกเลยนะผมเดี๋ยวเรามาซัดกันต่อเลยครับ เนี่ยครับผมตอนนี้ทีมงานตั้มสายโหดผมไม่พอครับผมกับผัดไทย เขามั่นใจมากว่าผัดไทยไม่น่าพอขนาดเยอะขนาดนี้แล้วนะนี่ครับกำลังซัดผัดไทยอยู่แล้วตอนนี้ตั้มสั่งเพิ่มมาผมกับ กะเพราปลาหมึกนี่ครับผมหน้าตากะเพราปลาหมึกจะเป็นประมาณนี้นะ จานโตๆเลยนะผมกับกะเพราปลาหมึกและข้าวโคตรเยอะเดี๋ยวมาดูด้วยตั้มมันจะกินหมดหรือเปล่า <laughs> แบบเต็มๆครับเต็มๆ
ถ้าห่อใส่กล่องเลย มาครับต่อด้วยผัดกะเพราปลาหมึกจากจานผัดไทยหมดแล้ว
ผัดไทยหมดไปแล้วมาต่อที่กะเพราปลาหมึกอีกหนึ่งจาน ไม่รู้ว่าจะอะไรขนาดนั้นครับผมในนี้มื้ออะไรเนี่ยมื้อเช้ามื้อวันมื้อเย็น
นะรวม
รวมเลยรวมทั้งวัน
รวม
รวมกินแล้ววันนี้ไม่ต้องทำแล้ว เข้าบ้านนอนจำศีลครับผม
สุดยอด
แต่คือเยอะนะ
เยอะมาก
ดูดิกะเพราปลาหมึกจานหนึ่งคือแบบเยอะเลยนะ โอ้โหนี่ถ้ามีรวมไข่ดาวด้วยนี่บอกเลยว่ารู้เรื่อง โอ้เป็นไงครับตัวปลาหมึกกะเพราเขาเป็นไง
เหมือนเนื้อเปื่อยเลยนิ่มดีจัง
เปื่อยนิ่มดีจังเลย
ที่เป็นกำลังไปนะ
อิ่มแล้วครับผมกับผัดไทยในวัดชโยนะผมนี่ครับผม ที่เป็นโดมตลาดนะครับผมในวัดชโยเลยผัดไทยในวัดชโย ซึ่งอร่อยมากแล้วก็มีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เมนูอาหารตามสั่งพวกข้าวเนี่ยค่อนข้างหลากหลายและเยอะมากคือราคาถูกเป็นกันเองด้วยนะครับผมบอกเลยว่าใครไม่เคยมาลองได้เลยผมกับผัดไทยวัดชโย แล้วก็มีเซตจานผักที่มาแบบจุใจใช้คำว่าเนี่ยแหละผัดไทย100%เลยนะครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับช่อง Enjoy Jeffy ในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปว่าเราจะไปไหนกันต่อนะครับผม แล้วเจอกันครับ